สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ตามรอยพ่อพอเพียง วันนี้คุณครูจะมานำเสนอในเรื่อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรกับคุณครูเกษณีนนทธรรมกันนะคะ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ตามรอยพ่อพอเพียง ในเรื่องของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อน้องๆเรียนจบในเรื่องนี้แล้วนะคะ น้องๆสามารถปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาท หลักการทรงงานและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในข้อที่ 5 ได้ค่ะ และนักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองในข้อที่ 10 ได้นะคะ สำหรับสาระการเรียนรู้ตามรอยพ่อพอเพียง น้องๆจะเรียนอยู่ใน 2 หัวข้อนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในหัวข้อแรกก่อนนะคะ คือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องของการออมและการประหยัดนะคะ ส่วนอาทิตย์ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาในหัวข้อที่ 2 ให้กับน้องนักเรียนนะคะ ในเรื่องของหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องของการประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด และเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูในหน้า 40 กันนะคะ ในเรื่องของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับคำว่าพระบรมราโชวาท พระบรมราโชวาทเป็นคำราชาศัพท์นะคะ ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะลูกนะ ซึ่งแปลเป็นภาษาธรรมดา ภาษาสามัญชนทั่วไปนะลูกนะ แปลว่าคำสั่งสอนของพระราชานะคะลูก คำสั่งสอนของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรมที่ 1 ซึ่งอยู่ด้านล่างหน้า 40 นะคะลูก ข้อที่ 1 ให้นักเรียนอ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรต่อไปนี้ แล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมสีชมพูหน้าข้อความที่ถูกต้อง เรามาอ่านพระบรมราโชวาทกันนะคะ พระบรมราโชวาทตอนหนึ่งพระราชทานแก่องค์กรและคณะบุคคลต่างๆเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 31 ธันวาคม 2502 ความว่าการใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นจะเป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ประหยัดและครอบครัวช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้าการประหยัดดังกล่าวนี้จะมีผลดีไม่เฉพาะแก่ผู้ประหยัดเท่านั้นยังเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วย ค่ะจากที่นักเรียนได้อ่านพระบรมราโชวาทนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามด้านล่างเลยมีทั้งหมด 3 ข้อมาดูข้อ 1.1 พระบรมราโชวาทที่นักเรียนอ่านกล่าวถึงเรื่องใด วงกลมที่ 1 ความขยันหมั่นเพียรหรือวงกลมที่ 2 ความประหยัดคะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องของความประหยัดนั่นเองอยู่ในวงกลมที่ 2 นะคะน้องๆนักเรียนสามารถเช็คถูกได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 1.2 นักเรียนจะปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทอย่างไร วงกลมที่ 1 ใช้จ่ายตามความต้องการหรือวงกลมที่ 2 ใช้จ่ายตามความจำเป็น ถูกต้องค่ะ ตอบก็คือใช้จ่ายตามความจำเป็นวงกลมที่ 2 นะคะเราจะปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทโดยใช้จ่ายตามความจำเป็นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 1.3 การปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทดังกล่าวก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร วงกลมที่ 1 มีใช้ยามจำเป็นไม่ขัดสนหรือวงกลมที่ 2 มีฐานะร่ำรวยขึ้น นักเรียนคิดว่าตอบวงกลมที่ 1 หรือวงกลมที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะตอบวงกลมที่ 1 มีใช้ยามจำเป็นไม่ขัดสนหากนักเรียน มีความประหยัดนะคะมีเงินเก็บออมนะคะจะทำให้เรามีเงินใช้ในยามจำเป็นไม่ขัดสนนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูในหน้า 41 ในแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะให้นักเรียนดูภาพหลอดยาสีพระทนพระราชทานหรือเรียกเป็นคำสามัญทั่วไปคือยาสีฟันนั่นเองนะคะแล้วโยงเส้นไปยังภาพต่างๆที่มีความสัมพันธ์กันในเรื่องนี้นะคะเป็นภาพนะคะหลอดยาสีพระทนพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะที่ซึ่งทรงแสดงให้เห็นว่าท่านมีความประหยัดนะคะใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่านะคะ ลองมาดูนะคะว่าทั้งหมด 6 ภาพนี้ภาพใดจะเป็น เรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับยาสีฟันในเรื่องของการประหยัดการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่ามาดูกรอบที่ 1 นะคะเรื่องของซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดแทนการซื้อใหม่ นักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องของการประหยัดใช่หรือไม่คะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องของความประหยัดนั่นเองนะคะเราไม่ต้องไปซื้อใหม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะนักเรียนโยงเส้นสีแดงไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่2กรอบสีม่วงใช้ดินสอจนหมดแท่งเป็นเรื่องของความประหยัดใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าใช่หรือไม่คะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องของการใช้สิ่งของอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะใช้ให้หมดแท่งเลยนะคะโยงเส้นไปในรูปที่2ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่3ในกรอบสีส้มเลือกรับประทานเฉพาะอาหารที่ชอบเท่านั้นเป็นเรื่องของความประหยัด เรื่องของการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยการเลือกรับประทานอาหารนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความประหยัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลอดยาสีพระโทนพระราชทานนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องโยงเส้นค่ะ ต่อไปค่ะมาดูต่อในกรอบสีแดงใช้น้ำฉีดล้างรถเพื่อทำความสะอาด ใช้น้ำต่อจากก๊อกนะคะจากสายยางแล้วฉีดรถเลยนะคะเพื่อทำความสะอาดเป็นเรื่องความประหยัดใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่นั่นเองนะคะเป็นการใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยนะคะใช้น้ำเยอะมากไม่เกี่ยวกับความประหยัดเพราะฉะนั้นไม่ต้องโยงเส้นค่ะ ต่อไปข้อกรอบสีฟ้านำน้ำที่เหลือจากการถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ เป็นเรื่องของความประหยัด การใช้น้ำอย่างคุ้มค่าใช่หรือไม่คะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องของการประหยัดนะคะนำน้ำที่เหลือจากการถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้นั่นเองโยงเส้นมาได้เลย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะในกรอบสีชมพูใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสิ่งของที่อยากได้ถามว่าเป็นเรื่องของการประหยัดการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยนะคะใช้เงินซื้อของที่อยากได้แต่ไม่ได้ซื้อของ ตามที่เราต้องการตามความจำเป็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องโยงเส้นนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูในหน้า 42 แบบฝึกหัดที่ 3 ให้นักเรียนดูภาพและตอบคำถามมาดูภาพแรกนะคะนักเรียนดูภาพแรกได้เลยเรามาตอบคำถามข้อ 1 ค่ะถามว่าเด็กในภาพกำลังทำอะไรดาวดวงที่ 1 เก็บออมเงินไว้ในกระปุกออมสินหรือดาวดวงที่ 2 เอาเงินในกระปุกออมสินออกมาใช้ นักเรียนตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 คะ ถูกต้องค่ะตอบดาวดวงที่ 1 เก็บออมเงินไว้ในกระปุกออมสิน ต่อไปข้อ 2 ค่ะการกระทำของเด็กในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร ดาวดวงที่ 1 มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นหรือดาวดวงที่ 2 ทำให้มีเงินใช้จ่ายยามจำเป็นนักเรียนจะเลือกดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 2ทำให้มีเงินใช้จ่ายยามจำเป็น ต่อไปข้อ 3 ค่ะ นักเรียนจะปฏิบัติเหมือนเด็กในภาพหรือไม่อย่างไร ดาวดวงที่ 1 ปฏิบัติโดยจุดๆหรือดาวดวงที่ 2 ไม่ปฏิบัติเพราะจุดๆนักเรียนจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 1 นักเรียนจะปฏิบัติตามภาพนะคะ โดยเก็บออมเงินไว้ในกระปุกออมสินนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูในข้อ 3.2 นะคะ ให้นักเรียนดูภาพ ตอบคำถามข้อ 1 ถามว่าเด็กในภาพกำลังทำอะไร ดาวดวงที่ 1 ซ่อมปลั๊กไฟ หรือดาวดวงที่ 2 ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน นักเรียนจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 2 เด็กในภาพกำลังปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ การกระทำของเด็กในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร ดาวดวงที่ 1 ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างไฟ หรือดาวดวงที่ 2 ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า นักเรียนจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 2 ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 นักเรียนจะปฏิบัติเหมือนเด็กในภาพหรือไม่อย่างไร ดาวดวงที่ 1 ปฏิบัติโดยจุดๆหรือดาวดวงที่ 2 ไม่ปฏิบัติเพราะจุดๆนักเรียนจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 1 เราจะปฏิบัติตามเด็กในภาพเลยนะคะ โดยปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในหน้า 43 นะคะ กิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในรูปดาวหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเกี่ยวกับการออมและการประหยัดได้ถูกต้อง ถ้าตอบถูกจะผ่าน ถ้าตอบผิดจะไม่ผ่านนะคะ เรามาดูดาวดวงที่ 1 การออมและการประหยัดจะช่วยให้ไม่เกิดความขาดแคลน เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ หรือดาวดวงที่ 2 การออมและการประหยัดคือการไม่ใช้เพื่อให้คงอยู่ และไม่เกิดความขาดแคลน นักเรียนคิดว่าดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 สรุปความรู้ ได้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 1 นะคะ การออมและการประหยัดจะช่วยให้ไม่เกิดความขาดแคลน เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเรื่องของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะเกี่ยวกับเรื่องการออมและการประหยัดนะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนในบทเรียนได้เลยนะคะขอบใจนักเรียนที่รับชมนะคะคลิปวิดีโอการสอนนะคะของคุณครูและก็อย่าลืมทำนะคะแบบฝึกหัดอยู่ในหน้า 40 41 42 และ 43 ไว้สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ